ชุดตรวจโควิดเทส ตรวจด้วยตัวเองง่ายๆ ประกอบไปด้วย หนึ่งคือ ไม้เก็บตัวอย่าง แผ่นอ่านข้อมูล และน้ำยา มีวิธีดังนี้ค่ะ
ฉีกซองไม้เก็บตัวอย่างออก จากนั้น แหย่เข้าไปในโพรงจมูกด้านใน แล้วปั่นวนข้างละห้าครั้ง จากนั้นสลับมาอีกข้าง ทำเช่นเดียวกัน
เสร็จแล้ว แทง แล้วบีบนะคะ บีบ ลูดขึ้นลูดลง บีบ ให้ของเหลวที่อยู่ปลายไม้ ลงไปปนกับน้ำยาตรวจ ให้ได้มากที่สุด เอาหอยจะจาม น้ำตาไหล เสร็จแล้ว เก็บไว้ ปิดฝา ฉีก ชุดตรวจนะคะ ชุดตรวจนี่จะประกอบไปด้วย นี่ชุดตรวจนะคะ หยดน้ำยาใส่ตรงนี้ รอผลหลังจากหยดน้ำยาแล้วนะ รอผล สิบห้า นาทีนะคะ อ่า หลังจากที่ตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เก็บทำลายชุดตรวจนะ เพราะถือเป็นขยะติดเชื้อ อ่า อย่างหนึ่งนะคะ นี่ผลก็จะเริ่มวิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จะให้ดู รอแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ หลังจากได้ตรวจแล้วนะคะ นี่ สิบห้า นาทีแล้วผลเป็นลบนะคะ เรียบร้อย ไปทำงานต่อกันเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยตรวจลองดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ง่ายๆ ลองดู